ก็มาดู option ต่อไปนะครับ option ที่ 4 นะครับ ก็คือ 360 องศา pan 90 องศาทิวนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ pan ก็คือกล้องวงจรปิดตัวนี้เขาจะหมุนไปได้ในแนวระนาบในแกน x อย่างนี้นะครับ ก็คือเขาจะสามารถหมุนได้ถึง 360 องศา หมายถึงว่าหมุนได้รอบตัวเขาอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนทิวนะครับ ทิวหมายถึงว่าการเคลื่อนที่ของกล้องในแนวแกนตั้งนะครับ หรือในแนวแกน y เนี่ยครับ เขาก็จะสามารถหมุนไปได้ถึง 90 องศา ก็หมายความว่า จาก ด้านนี้ก็คือเขาสามารถหมุนได้สูงสุดถึง มองขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ 90 องศา ตัวนี้ก็ถือว่ามองได้รอบทิศทางเลยนะครับ Smart Tracking นะครับ option ที่ 5 Smart Tracking ก็คือสามารถ ตรวจจับการเคลื่อนไหว ของมนุษย์ได้นะครับ ก็คือมีคนเดินผ่านกล้องเนี่ยเราสามารถตั้งให้เขา alarm ไปที่มือถือของเราได้ Privacy Mode ก็คือโหมดความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็คือบางทีเราอาจจะ สามารถเปิดปิดโหมดนี้ได้เพื่อว่า มีคนดูกล้องหลายคนนะครับ เราก็อาจจะ ไม่ต้องการให้บางคนเห็นกล้องนี้ก็ได้นะครับ Night Vision ก็คือ ตัวกล้องตัวนี้สามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืนได้ ก็คือเขาจะมีแสงอินฟราเรดปล่อยออกมา ก็คือเราสามารถ ในที่มืดเนี่ยเราก็ยังจะสามารถมองเห็นได้นะครับ Alarm Zone คือ อย่างในห้องเราตั้งเอาไว้เงี้ยครับเราอาจจะเป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับ แต่ว่าเราอยากจะเจาะจงให้ว่า ถ้ามีคนเข้าไปในพื้นที่ที่เรา อย่างเช่นด้านหลังผมนี่นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นประตูใช่ไหมครับ ประตูห้อง ก็คือถ้าเราอยาก ถ้ามีคนมายืนอยู่บริเวณของประตูนะครับ จะให้เขาเนี่ย alarm นะครับ ก็คือแจ้งเตือนเราออกมาบอกว่า โอเค เป็นพื้นที่ที่เราหวงห้ามนะครับ ห้ามมีคนเดินออกไปอย่างเงี้ยครับ โหมดต่อไปนะครับ ก็คือCloud SD card นะครับนี่ครับ Cloud SD card นี่คืออะไรนะครับ ก็คือ เราจะสามารถ บันทึกกล้องโดยบันทึกข้อมูลนะครับ โดยใช้ตัว SD card ตัวนี้อยู่ที่กล้องก็ได้ หรือว่าถ้าเราบอกว่า ผมไม่อยากใช้ SD card ตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถ เขาก็จะมีบริการให้ซื้อนะครับ ก็คือเราจะสามารถบันทึก เป็นข้อมูลออนไลน์หรือเก็บไว้ในคลาวด์ได้นะครับ Human Detection อันนี้ก็คือโหมดตรวจจับมนุษย์นะครับ ก็คือถ้ามีมนุษย์เดินผ่านเนี่ย เขาก็จะสามารถ alarm ขึ้นมาได้ แต่ถ้าเป็นแมวเป็นสุนัขเดินผ่านอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไม่มีการตรวจจับนะครับ Motion Detection ก็เหมือนกันครับ ก็คือมีการเดินผ่าน เขาก็จะตรวจจับนะครับ Wi-Fi Connection ก็คือกล้องตัวนี้สามารถเชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องเสียบสายแลนให้ยุ่งยากนะครับ Mobile Alert ก็คือ option ที่เขาสามารถแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ ก็คือสะดวกมาก Alarm Schedule ก็คือ เราสามารถตั้งให้ได้ว่าจะให้เขา คล้ายๆกับ เวลาที่เราจะต้องการให้เขาแจ้งเตือนของเราให้เราอะครับ ว่าเราจะให้เขาแจ้งเตือนเราได้เวลาไหนบ้างเนี่ยครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ว่างตลอดถูกต้องไหมครับ ส่วนอันนี้ก็คือ 16x Digital Zoom นะครับ ก็คือเขาจะสามารถกล้องตัวนี้ครับ นี่เพื่อนดูใกล้เขาก็จะสามารถซูมได้ถึง 16 เท่าเลยนะครับ ก็ถือว่า ดึงระยะเข้ามาได้เยอะเลย ซูมตัวนี้สามารถซูมผ่านมือถือได้เลยนะครับ ซึ่งการใช้งานก็แอปพลิเคชันนะครับ เพื่อนๆก็มาดูหลังกล่องได้ เขาก็จะมีให้ ดาวน์โหลดได้ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ถ้าเดี๋ยว การใช้งานต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าการใช้งานจริงๆของเขามันจะตั้งค่ายังไง ใช้งานยังไงถึงจะ เริ่มเชื่อมต่อกับกล้องเชื่อมต่อกับมือถือ แล้ววิธีติดตั้งการ์ดตัวนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไป ผมจะมารีวิวให้เพื่อนดูต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ